มาเบิ่งว่ามันมีไฟบ่ มันสิได้กินบ่ นี่ปลาดุก มันบ่มีแสงมีเสียงเลย เมนูง่ายๆ ครับมื้อนี้ ปิ้งปลาดุกนา ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้ น้อยๆ มันจั่งบ่แข็ง ปลาก็ไหม้เข้าปลาละบาดนี่ บ่กิน ไปกินหยังของปลาดุกมันละแซ่บบ่กะเดือ สุดยอดแห่งปลาแล้วนะ นี่ผู้เพิ่นบ่กินปลา ผู้เพิ่นจบๆ เบิ่งนี่ <laughs> ผู้เพิ่นจบๆ อุ้ย ได้เวลาแล้วครับ คือเก่า ตำบักหุ่งคือเก่าครับ บ่มีหยังดอก บ้านเฮา ใส่แม่นเบิดนี่ กินเผ็ดๆ พริกแค่ภาพลวงตา บ่กินบ่เผ็ด ตำบักพริกแห้ง ถ้ามันแหลกยากนี่ เฮาใส่น้ำปลา นี่ มันสิมุ่นไว คราวเดียวมุ่นจั่งเบิ่ง แม่นบ่ ชูรสใส่บ่หลายดอก 5 บาท ใส่เทื่อเดียว จั่งแซ่บ เทคนิคง่ายๆ บายเชฟเยด แล้วเราก็มาใส่น้ำปลาร้า ตราแม่บุญหลุน ทัพพีครึ่ง มะเขือเทศสองหน่วย บักนาวสี่เฟียง นี่ เห็นบ่ เขาสิว่าตัวนี่ พอดีเป๊ะ นิดนึง ก็เส้นต้องเล็กๆ มันจะไม่คาแข้ว ใส่เลย ตอนใหญ่มันแข็ง ยำบ่ขาด นานๆ จะได้นุ่ม
เสียงอะไร
เป็นไง คืออยู่บ่ ไป กินกันเลยจ้า กินเบิดนี่เฮ้ย ปลาดุกนี่ เฮ้ย
กูบ่กิน บอกว่าบ่กินก็บ่กิน
บ่กินมันจะเป็นหยัง
กูฉลาดแล้ว
โอ้ หน้าตาเพิ่นฉลาด กิน
เฮ้ย
ผู้อื่นเขากินกันตัว คำละ 500 เฮ้ย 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 คำละ 500
คำละพันกูก็บ่กิน
แต่ว่ามันจบนั่นแหล้ว
จบ
เป็นหยังสิบ่กิน
กูฉลาดแล้ว แล้วพวกโง่กินปลาดุก
แต่ว่ามันฉลาดนั่น
กูฉลาดพอ
หญิงชราเพิ่นบ่กินปลาดุก พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เพิ่น ผิวพรรณเพิ่นนวลๆ เด้อ
ฉลาดแล้ว